สวัสดีค่ะแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะวันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาปลูกหอมแขกในกระถางให้ดูกันนะคะหอมแขกนี้แม่มะลิซ้อนก็ได้พันธุ์มาจากห้างสรรพสินค้านะคะพอดีบังเอิญเข้าไปซื้อสินค้าแล้วก็ไปเจอหอมแขกที่งอกหน่อขึ้นมาปริมๆแม่มะลิซ้อนก็เอากลับมาซื้อกลับมาที่บ้านนะคะซื้อมาเพื่อปลูกโดยเฉพาะเลือกเฉพาะหัวที่ แทง แตกยอดขึ้นมานะคะตอนแรกก็แตกยอดขึ้นมาหน่อยนึง แล้วคราวนี้แม่มะลิซ้อนก็ไม่มีเวลาปลูกนะคะเอามาวางไว้ที่บ้านประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็เลยยอดก็เลยแตกขึ้นมาแทงหน่อขึ้นมาเยอะเลยค่ะประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วขั้นแรกเรามาเตรียมกระถางเตรียมดินก่อนนะคะกระถางนี้ก็จะมีทั้งกระถางแปดนิ้วกับกระถางหกนิ้วนะคะแม่มะลิซ้อนก็จะปลูกประมาณ ห้าหก กระถางนำใบไม้สดหรือใบไม้แห้งมารองก้นกระถาง จะใบไม้สดก็ได้หรือใบไม้แห้งก็ได้หรือผสมกันทั้งสองอย่างก็ได้แม่มะลิซ้อนเอ่อ วาง กระถางใส่ ใบไม้สดใบไม้แห้งค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เปลืองดินก็นำใบไม้รองก้นกระถางเพื่อกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำก็ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะทั้งกิ่งไม้สดกิ่งไม้แห้งแล้วก็จะเปื่อยแล้วก็ย่อยสลายในอนาคตก็เป็นปุ๋ยหมักได้อย่างดีนะคะแล้วก็ใส่ดินลงไปดินปรุงปลูกก็คือดินร่วนหนึ่งส่วนขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนแกลบหนึ่งส่วนปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ท่านใดที่ไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกก็ได้นะคะที่บ้านแม่มะลิซ้อนใช้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารค่ะไม่ได้ใช้ปุ๋ยคอกเลยนะคะเพราะว่าเศษอาหารเยอะมากทำกับข้าวกินเองมีทั้งเปลือกผักเปลือกผลไม้เราก็ทำ เราก็มาทำทดแทนปุ๋ยคอกได้ไม่ต้องซื้อปุ๋ยคอกนะคะก็ใส่ดินให้เต็มเลยนะคะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยดินก็ต้องยุบลงอีกถ้าดินยุบลงก็นำดินปรุงปลูกที่บอกสูตรเมื่อสักครู่นะคะเติมลงไปเรื่อยๆก็จะเป็นการให้อาหารกับหอมแขกของเรานะคะเหมือนเป็นการเสริมปุ๋ยนี่กระถางแปดนิ้วแม่มะลิซ้อนก็ปลูกสักห้าหัวนะคะ ปลูกห้าหัว ปกติกระถางแปดนิ้วเนี่ยปลูกสองสามหัวก็พอแต่บังเอิญมีพื้นที่น้อยก็ปลูกลงไปเลยห้าหัวสำหรับกระถางหกนิ้วก็จะปลูกประมาณ หนึ่งถึงสอง หัวค่ะใส่เปลือกไข่ลงไปเพื่อเพิ่มแคลเซียมให้กับพืชผักของเรานะคะแล้วก็เปลือกไข่มีกำมะถันอ่อนๆซึ่งมีคุณสมบัติไล่ศัตรูพืชไล่มดแมลงไล่หอยทากได้รดน้ำค่ะเดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะปลูกให้หมดเลยนะคะหอมแดงที่ซื้อมาผ่านไปสองอาทิตย์นะคะเรามาดูกันว่าหอมแดงนั้นงอกแค่ไหน หอมแขกค่ะ ไม่ใช่หอมแดงพูดผิด <laughs> ประทานโทษหอมแขก หอมแขกนี่หัวใหญ่นะคะ หัวใหญ่เท่านิ้วโป้งเท้าเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ กระถางหกนิ้วแม่มะลิซ้อนก็ปลูกลงไปแค่สองหัว อันนี้หนึ่งหัว หัวใดที่แทงหน่อเยอะก็จะต้นสูงเร็ว หัวใดที่แทงหน่อนิดนึงแม่มะลิซ้อนมาปลูกก็จะต้นเตี้ยกว่าเพื่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะ กระถางนี้ที่ปลูกลงไปห้าหัว บางหัวยังไม่แทงหน่อขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อเป็นหัวที่ยังไม่แทงหน่อ แม่มะลิซ้อนก็ปลูกลงไปก็ค่อนข้างที่จะแตกหน่อแตกใบช้าค่ะ นี่ก็จะเป็นหอมแขกในกระถางนะคะ ที่แม่มะลิซ้อนปลูก เดี๋ยวถ้าครบกำหนดการเก็บเกี่ยว ก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งสำหรับการดูแลบำรุงรักษานะคะ ถ้าเป็นการกำจัดเพลี้ยกำจัดศัตรูพืชเนี่ย เราก็ใส่เปลือกไข่ลงไป หรือว่ารดน้ำหมักสะเดา น้ำหมักจุลินทรีย์จากหน่อกล้วย แล้วก็น้ำหมักซาวข้าว เพื่อให้ ต่อสู้กับศัตรูพืชได้ แล้วก็ลำต้นแข็งแรง สำหรับการเร่งหัวให้โตก็รดด้วยฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่นะคะ ก็จะทำให้หอมของเราหัวโตแล้วก็เจริญเติบโตเร็ว เราก็รดสามวันครั้งค่ะ ใส่ครั้งละน้อยๆนะคะ น้ำหมักหนึ่งส่วน แล้วก็ น้ำหมักหนึ่งส่วน น้ำเปล่าห้าร้อยส่วนนะคะ อย่าใส่มาก ใส่ทีละน้อยๆ แล้วก็รดสามวันครั้งสลับหมุนเวียนกันไปค่ะ น้ำหมักต่างๆ ถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ผักของเราทุกชนิดตายได้นะคะ เราต้องใส่หนึ่งส่วนต่อห้าร้อยส่วนเท่านั้น อย่าใส่เยอะ ลดครั้งละน้อยๆ ลดบ่อยๆ สามวันครั้ง จำไว้เลยนะคะ ถ้าท่านใดมี น้ำส้มควันไม้นะคะ ก็มาผสมรสก็ยิ่งดีค่ะ เพราะว่าช่วยกำจัดศัตรูพืช หรือว่า ท่านใดมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถนำมารดได้นะคะ แล้วแต่มี สำหรับการใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหรือว่าปุ๋ยคอก สองอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้ง แล้วก็พรวนดินอาทิตย์ละครั้ง ก็จะทำให้ หอมแขกของเรานี้เจริญเติบโตเป็นหัวได้เร็ว ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ